ผมซื้อมาคู่หนึ่งไม้มัน ขายใครก็ไม่มีใครเอาเพราะว่ามันเป็นไม้นี่ ผมซื้อมาคู่หนึ่งอีกต้นหนึ่งผมขายไปแล้ว
อือฮึ
มันจะสวยกว่านี้หน่อย
ครับ
เนี่ยพอมันไม่มีแผลมันสวยของมันเอง
อ๋อนี่มันกลืนไปเลยนะครับอาจารย์
พอมันไม่มีแผลใช่ พอมันไม่มีแผลอายุมันเยอะมันไม่มีรายละเอียด
โอ้โห
มันเป็นไม้ที่เห็นไหม
ครับ
ผมนึกบอกว่าต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงบอกว่าไม้พอมันได้อายุ มันจะสวยของมันเองตามธรรมชาติด้วยนี่อันนี้ผมเพิ่งไปตัดมันเส้นหนึ่งเพราะว่ามันไปขวางมันลงมาขวางนี่ใช่ครับก็เลยยอมให้มันเป็นแผลจริงๆถ้าเราไม่อยากเป็นแผลก็แต่ว่าเราต้องยอมว่ามันมีเส้นขวาง
อืม อ๋อนี่นะครับ อืม อ๋อมันขัดตา
ใช่มันกัดตาก็เลยยอมช่างมันก็ไอ้นี่
โอ้เก่าแก่มากเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมพอมันเก่าแก่ซึ่งมันเขาสร้างเนี่ยมันไม่ เห็นไหมกิ่งมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ครับ มันขาวสะอาดดีเนาะ
นะอันนี้ผมทำความสะอาดมัน
อ๋อ
จริงๆอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งของคนโบราณที่สร้างไม้ หมากเล็กหมากน้อยนะอยากให้ผิวสวย
ผิวสวย
ล้างน้ำแล้วก็เอาแปรงขัดเสร็จแล้วเอาไอยาแคปเทนอะ
แคปเทน
แคปเทนรู้จักใช่ไหม
ครับรู้จัก
ไอยาฆ่าเชื้อราตัวหนึ่ง
ครับ
เอาผสมข้นๆเหมือนแป้งอะแล้วก็ ทาทีเดียวแล้วเราก็ปล่อยไว้แล้วเราก็ล้างน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขาวของมันเอง
อ๋อ อ๋อนี่ครับเทคนิคนะ
คือไอ้แคปเทนเนี่ย อันนี้ความเข้าใจผมนะแคปเทนเนี่ยมันน่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อราเพราะนั้นมันก็เลยไม่มีเชื้อราเกาะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเชื้อราเกาะ
ทำครั้งเดียวจบเลยครับอาจารย์
ครั้งเดียวจบเลยมันขาวอย่างนี้เลย
อ๋อเออ
แล้วมันก็จะอยู่ได้เป็นปีเลยนะ
นี่เพิ่งรู้นะอ่า
จริงๆดำๆอ่ะ มันมีผลกับต้นไม้ด้วยนะเชื้อราพวกนั้นอ่ะมันจะทำให้ไม้มันกิ่งมันเสียได้
ใช่ไหมครับ อืม
ถ้าเราทำไว้อย่างเงี้ยมันจะสะอาดแล้วเชื้อรามันเหมือนเชื้อโรคมันจะไม่ค่อยมาไอ้นี่
อ๋อ นี่โอ้ต้นนี้ก็สวยนะอายุน่าจะเยอะมากแล้ว
<laughs> แผลไม่มีแล้ว
เก่าแก่มาก
ซื้อ มาตั้งแต่งาน วัดมหาธาตุน่าจะประมาณ6 ปีได้แล้วมั้ง
6 ปี
ซื้อมาไม้จบนะ
ซื้อไม้จบ
ใช่แล้วก็มาตัดแก้นิดหน่อยซึ่งแก้ได้เท่าที่เราแก้ได้
อ่า อืม ครับ
อีกต้นหนึ่งมันสวยกว่านี้
อันนี้ อู้หมาก
อันนี้เป็นหมาก <laughs> อันนี้มันเป็นไม้คู
ไม้คู อุ้ยสวยดีนะข้างบนเหมือนลูกบอลเลยเนี่ย
มัน นี่คือเมื่อก่อนนี้เราจะสร้างไม้ทรงแบบนี้
โอ้โห <laughs> ดูรายละเอียดข้างใน
เนี่ย คือทรงแบบนี้แล้วมันเป็นไม้ต้นแรกที่เอาไปทำไปประกวดแล้วได้รางวัล
นี่เหรอครับ
ของสมาคมซึ่งภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
ใช่ก็เลยเก็บมันไว้เป็นไม้ครูเป็นรางวัลแรกของชีวิตที่ประกวดไม้ได้รางวัล
โอ้ นี่ครับดู นี่ครับมันสวยดีนะครับอาจารย์ เป็นรุ่นทรงโบราณอ่ะเนาะ
เนี่ยแหละคือทรงโบราณแล้วเราก็เลยเก็บมันไว้ไม่ขายเอาไว้เป็นไม้ครูเราเนี่ยคือต้นแรกของที่เราสร้างแล้วเราได้รับรางวัลของสมาคม
ทรงรุ่นเก่า อืม อืมโอ้รากมันติดกันได้เลยนะครับอาจารย์ มันละลายติดกันได้นะ
โหมันมีดราม่าเยอะมากเลยนะต้นเนี้ย
ทำไมครับอาจารย์
เชื่อไหมว่าผมไปเจอแล้วผมอยากได้ ผมไม่มีตังค์ผมไปกับเขาแล้วผมไม่มีตังค์แล้วอยากได้ทำไงผมว่ากลับมาแล้วผมจำนำทอง2 สลึง
โอ้
ผมนั่งรถไปซื้อมา
นี่เหรอ
ผมนั่งรถไปซื้อเอามา
จากไหนครับนี่
ราชบุรี
ราชบุรี โอ้อยากได้ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วเอามานะ ด้วยความที่เราตอนนั้นกำลังบ้านะผมว่าได้มาผมกลับถึงสวน ประมาณ 2 ทุ่ม ผมทำไม้ต้นเนี้ยถึงตี 4
<laughs> โอ้โหคือกำลังเห่อะ โอ้สวยนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้นนี้ก็เก็บไว้
คือมันขายมันก็ไม่ได้ราคาอะไรเราก็เก็บมันไว้ว่าเนี่ยไม้ต้นแรกเราที่เราสร้างแล้วเราประกวดได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม้ โอ้